งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
นายฉัตรชัย มณีนาค เกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของร้อยตรีเฉลียวมณีนาค และนางสิริมณีนาค มีพี่น้องรวม 3 คน ประวัติด้านการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนจรัสศิลป์ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพัฒนศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปกส.สูง วิทยาลัยพละศึกษา จังหวัดสุโขทัย ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ประวัติด้านการทำงาน พุทธศักราช 2536 โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พุทธศักราช 2538 โรงเรียนบ้านทุ่งต้นงิ้ว อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พุทธศักราช 2539 โรงเรียนบ้านแพะ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พุทธศักราช 2541 ถึง 2564 โรงเรียนป่ากั้งวิทยา อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์
ทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน